กราบสวัสดีครับผมและวันนี้นะครับเรามาทำคลิปกันนะครับผมสำหรับคลิปเปิด Old Magic Box ทั้งหมด 500 เล่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ Old Magic Box มันมีเขาเรียกว่ามันได้ปรับเปลี่ยนการทำหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งแต่ก่อนถ้าผมไม่ชัวร์ผมรู้สึกว่าใช้เงิน 2 ล้านกับ AP อย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันปรับมาใหม่นะครับสำหรับ Old Magic Box นะครับ Old Magic Book นะปัจจุบันนะครับผมทำนะครับเราจะใช้เงิน1.5 ล้านนะครับกับ AP 150 บวกกับนะครับหินแดง 1 เม็ดนะครับผมในการทำ Old Magic Book Pro นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้มันมีการทำใหม่มาเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าราคาณปัจจุบันนี้นะครับใบ costume มันใบเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะครับผมสำหรับใบ costume นะครับ Attack 2M ขี้เกียจครับปล่อยมันไปครับ Magic Attack ครับ 2.4 ครับผมเอา crit damage ครับ 120 ครับ crit rate นะครับผม 90 ครับ max rate ครับ 650 ครับ มันเปิดได้ใช่ไหมวะใบ max rate อ่ะพี่กูก็ไม่ได้ทำความศึกษามาเลยว่ามันเปิดได้หรือเปล่า Sword Skill Amp 60 ครับผม แล้วก็ Magic Skill Amp นะครับผม 27M ครับ แล้วก็ Resist Crit Rate ครับ ใบละ 80 ครับ แล้วก็ใบ Penetration ครับ ถ้าที่มีราคาผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผม เราจะเปิดทั้งหมด 500 เล่ม มูลค่าประมาณแล้วนะครับ ที่ผมคำนวณมาประมาณ 1,000M บวกลบนิดนึงแล้วแต่บุญตกรรมที่ทำมานะครับผมใบ max rate มีโอกาสได้ใช่ไหมขอบคุณครับอาจารย์มา เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับสำหรับ 500 เล่มทีเดียวโบ๊ะเดียวไปเลยนะครับ เพราะเราไม่ต้องมาอะไรอยู่แล้วแล้วเราไปลุ้นตอนที่เราเปิดปุ้ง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 อย่างเดียวเลยนะครับ ไป เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ของเต็มเหรอ ของเต็มจริงดิ โอ้โหกูก็ไปซะอย่างดังเลยชิบหาย เก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง ไป อ๋อต้องรับก่อนต้องรับก่อนต้องรับก่อน ไป ลุย แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันทีเดียวดอกนั้นเลย500โอ้โห500ใบเปิดเป็นชาติอะกว่าจะเปิดเสร็จนะครับ ถ้ามา15ใบแสดงว่าได้ครบทุกออฟไม่น่าจะครบทุกออฟหรอก ขออย่างเดียว <laughs> แค่2กล่องเดียวเดี๋ยวยังไม่ทันเล่นมุกอะไรเลย ผมบอกเลยเรารวยแบบตะโกนอะรวยแบบตะโกนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1,000M วันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนไปเท่าไหร่นะครับเตรียมกลัวผมบอกเลย เราไม่สนใจเราได้ค่าดันแล้ว อุ้ยวันนี้ผมถือว่าผมอุ้ยถือว่าโอ้ยผม จานิตเกตกูนี่แบบเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยครับพอดีหันหัวหอมอยู่เดี๋ยว <laughs> น้ำตาไหลเลยใช่ป่ะ ผมขอเอาจริงๆนะเว้ยเราโอกาส500เล่มอะใบ max rate แค่2ใบเว้ยเพื่อนๆใบ max rate แค่2ใบเราได้กำไรเลย เอ้ย เอาผมว่า9ใบอาจจะผมว่า9ใบในใบ max rate แน่นอนเฮ้ยดูจากสภาพการแล้วผมว่าก็น่าจะได้เงินอยู่นะ 1,000M นะครับต้นทุนเรา 1,000M นะครับเราขออนุญาตไปเปิดกันที่ ผมว่ามันเสี่ยงได้จานใบ max rate ใบละ600กว่าแต่ผมบอกไว้อย่างเดียวนะเว้ยถ้าพวกเองเปิดกันได้พวกเองเห็นว่าผมทำแล้วรวยอย่าไปกระหน่ำเปิดกันนะกูบอกไว้ก่อนนะ เจ๊งกันทั้งเซิร์ฟนะถ้าเปิดกูได้สมมติผมเปิดได้กำไร500แล้วพวกเองไปเปิดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่กูบอกเลยนะเจ๊งทั้งเซิร์ฟนะรอให้ผมขายหมดก่อนแล้วค่อยเปิดกันนะผมบอกไว้ก่อนนะ เราได้ไอ้นี่ทั้งหมด480อันครับเดี๋ยวเราขายแบบขายเศษไปก่อนนะขายเศษทิ้งเลยนะครับ480อันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ปั้ง 312M ครับต้นทุนเรามาแล้ว 312M เท่ากับตอนนี้เราตามหาอยู่688M นะครับผมไปนะครับผมใบ9ใบ random ไปแล้ว มันขายออกปะ 39.6 เราถือว่าเราขายทุกอันเป็นกำไรแล้วกันนะครับเราถือว่าผมบวกขออนุญาตบวกตามตรงแล้วกันนะบวกตามตรงแล้วกันนะครับผม HP ครับ 5.6 ครับ ขออนุญาตบวกตามตรงตามนี้ผมก็ไม่รู้ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะ แต่ขออนุญาตบวกแบบนี้แล้วถ้าไม่บวกแบบนี้เราจะบวกแบบไหนถูกไหม Attack ครับ 40M ครับหุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มรวยแล้วเริ่มรวยแล้ว18ใบครับ Magic Attack ครับบวก 43.2 ครับ ใช่ใช่ต้องเอาไปแลกครับจานเอาไปแลกแต่เราคิดแบบนี้เลยขี้เกียจคิดเอาไปแลกอ่ะ เราจะขาย2แบบไงจานสยามโดนัทเราจะขาย2แบบเลยครับเราจะขายทั้งที่เป็นแบบ เป็นเจาะ costume ด้วยแล้วก็เราจะขายแบบไอ้นี่ด้วยนะครับ3ใบ max rate ไอสัตว์ max rate 3ใบ 1,800 max rate 3ใบ 1,800 5 4 3 2 1 action critical damage 3ใบครับ360 1ใบ max rate ทีละพวก max rate 1ใบมาไอ้เหี้ย max rate critical rate ครับ70ครับ ไอ้เหี้ยใบ max rate ผมเปิดไป1,000เล่มแล้วนะ max rate max rate 5 4 3 2 1 action max rate บอกแล้วอย่าไปเปิดตามกันได้หนังเหี้ย อะไรก็ได้บวก54ครับ บวกกลับครับ penetration 10เอ้ย pene ไม่ออกว่ะ pene resist คีไม่ออกว่ะ evasion 9M บวก9ครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไปเลยครับ เย่ นี่ขนาดใบเพเนไม่ออกนะ ใบเพเนไม่ออกนะถ้าใบเพเนออกนี่กูบอกได้1,700 1,800 1,588M ครับที่เราได้วันนี้ครับผมต้นทุนประมาณพันต้นทุนประมาณ 1,000M เพราะว่าเล่มหนึ่งอ่ะใช้เงิน1.5 ล้าน AP 150กับหินแดงเม็ดหนึ่งหินแดงตอนนี้ราคาขี้เกียจครับราคาขี้เกียจเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราวันนี้นะครับจะอยู่แค่ใบละแค่1.7 ล้านบวก AP 150ก็ตีไปตรงๆก็ประมาณ 2M ผมตีไป 2M ผมเปิด500นะครับต้นทุนทั้งหมด 1,000M เราได้มาทั้งหมด 1,588M เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่า มันจะมามันก็มาแต่ผมบอกไว้ก่อนนะกำไร 588M อ่ะเราต้องใช้เวลาในการเปิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าทุกคนมาเปิดตามผมหมดนะ ผมบอกไว้ก่อนนะพวกมึงเตรียมตัวกันเจ๊งเลยรวมทั้งกูด้วย เตรียมตัวเจ๊งเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สรุปแล้วผมได้กำไรมาทั้งหมด 588M ตามสภาพแล้วแต่คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเองว่าเปิดดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณเปิดในสภาวะการที่ 1 คือกิจกรรม GM มาก็เจ๊งนะครับหรือเปิดในสภาวะการที่คนเปิดกันเยอะๆก็เจ๊งเพราะฉะนั้นแล้วคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองการสภาพมันก็ประมาณนี้นะ ถ้าสมมติว่าไอ้หนึ่งใบนี้เป็น penetration ผมก็เท่าทุนนะผมก็เท่าทุนเพราะฉะนั้นพวกคุณแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมาแต่ถ้าผมดวงดีผมได้ใบ max rate 3ใบผมได้กำไรเป็นพันเลยนะเว้ย ประมาณนี้ครับจานเราเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์เราได้มา 1,588 สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ <laughs> นั่งขายวนไปซาด